สว่างแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะ เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านช่องใต้นะครับ อ่านี่นะ ทีนี้ใช้เป็นระบบสายลวดนะครับ บังคับสัญญาณนะ เป็นสัญญาณหางปลา อ่า อากาศหนาวดีมากเลยในเช้านี้ บ้านช่องใต้นะครับ มีรถเก่าๆจอดอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่งที่แห่งนี้นะครับเคยมีเส้นทางนะครับไปยังโรงปูนด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ เงียบสงบดีมากเลย เสนะมีไปโรงงานนะครับ หมาบ้านช่องใต้นะครับ เชื่องมากเลยนะ มาถึงสถานีก็ออกมาต้อนรับเลยนะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับขับรถเข้าสู่สถานีรถไฟบ้านช่องใต้ ในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ครับเป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่ ห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ ต้นทางจากหนองคายไปทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ผ่านบ้านช่องใต้นะ วันนี้ล่าช้าไป สามร้อย นาทีครับ ห้า ชั่วโมง โอ้โห CSR นะ อื้อหือ ยาวๆเลยนะขบวน ห้าหกศูนย์ ครับ
มีรถสินค้าเปลี่ยนใหม่นะฮะคือคอยขบวนหนึ่ง เอามาหลีกเราที่นี่ แต่ทีเนี้ยไอ้คันที่มาเนี่ยมันยาวเกินทางหลีก ต้องเอาไปทางหลีก จากแก่งคอยนะแล้วก็เอาคันที่มาจากหินซ้อนผ่านทางสอง
อ๋อ
จะขวางขวางหน่อย ครับ
เอาห้าสามมาก่อน ห้าสามมา ข้าวทางหนึ่งและอีกมีห้าสอง ห้าหกห้าสอง
สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ มีการสั่งหลีกนะ เปลี่ยนหลีก จากเดิมที่ตอนแรกจะให้ ห้าห้าสาม นะครับ ไปหลีกกับ ห้าหกศูนย์ ที่ชุมทางแก่งคอยนะ ตอนนี้ได้สั่งเปลี่ยนหลีกนะครับ ให้ ห้าห้าสาม มาหลีกกับ ห้าหกศูนย์ ที่บ้านช่องใต้นะครับ เนื่องจากว่าขบวน ห้าห้าสาม รถยาวมากนะ ทำให้ต้องนำริ้วนะครับ มาเข้าที่ทางที่หนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ ห้าห้าหก วิ่งผ่านทางที่สองนะครับ อ๋อ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เมื่อสักครู่ขบวน ห้าหกศูนย์ ที่วิ่งผ่านไปนะครับ ไม่ใช่ปลายทางแหลมฉบังนะครับ แต่ว่าวันนี้ปลายทางเพียงแค่ชุมทางแก่งคอยนะ เราจะได้รับชมหลีกกันที่บ้านช่องใต้นะครับ คือสัญญาณหางปลาเสาเข้าด้านเหนือนะครับ
แนะนำออกแก่งคอยมาช้านิดนึง
อืม
ห้าหกเข้าทางหลีก
อ๋อครับ
ห้าหกตอนนี้อยู่ห่างจากเราสองกิโล
เดี๋ยวห้าห้าหกเข้านะครับ สรุปแล้วห้าหกเข้า ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ รถสินค้าขบวนที่ ห้าห้าหก จากหนองคาย ปลายทางท่าเรือท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เข้าบ้านช่องใต้นะ ทางที่สอง CSR อีกแล้วนะครับ
ตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับ
สั่นนิดหน่อยขออภัยฮะ
ขบวนรถสินค้า ห้าห้าหกจากหนองคาย ปลายทางแหลมฉบังนะครับ กำลังจะเข้าทางหลีกสถานีบ้านช่องใต้นะครับ
รถยาวมากเลย ท้ายเข้าประแจแล้วนะครับ
รถ CSR ก็สีสดใหม่มากเลยนะครับ เลขห้าหนึ่งศูนย์แปด
CSR ห้าหนึ่งศูนย์แปด นะครับ ฝุ่นด้านหน้านี่เกลอะเลยนะ เห็นได้ว่าขบวน ห้าห้าสาม นะครับ ตอนนี้จอดรอหน้าเสาแล้วนะฮะ ก็เป็น CSR เช่นเดียวกันนะฮะ จอดหน้าเสาเลยนะ ขบวนห้าหกศูนย์ครับตอนนี้ถึงบ้านช่องใต้ เอาไม่ใช่ห้าหกศูนย์นะห้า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 หกนะครับ โอ้สวยงาม อืมสวยจริงๆนะ CSR นะครับ และในตอนนี้นะครับมาแล้วนะขบวนรถสินค้าขบวนที่ห้าห้าสามครับ
ทาง
มาตะบุดปลายทางชุมทางบัวใหญ่
ห้าสาม ทาง ทางใหญ่นะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านช่องใต้ครับ
ผ่านบ้านช่องใต้นะโอ้โหเร่งโอ้โหควันนะ ไอโอ้โหไอร้อนนะครับ โอ้โห อย่างสวยเลย เนี่ยริ้วยาวๆเลยนะครับรถยาวมากตอนแรกเขาจะให้เข้าทางหนึ่งนะครับแล้วรอ แต่ว่าปรากฏว่าห้าห้าหกมาก่อนนะครับ
มาสาท้าย
ท้ายนะโอ้โห แม่สวยงามจริง
งามมาก
แม่นี่นะติดติดไฟ headlight ติดไฟ bucket light เดี๋ยวจะยกสัญญาณหางปลาอนุญาตนะครับปล่อย ห้าห้าหกครับ หลังจากที่หลีกับ ห้าห้าสามนะเมื่อสักครู่ นี่นะเขียวดีปล่อยครับ โอ้โหนี่นะยาวๆเลยครับ ขบวนห้าห้าหกนะ CSR ห้าหนึ่งศูนย์แปด ขบวน ห้าห้าหก ครับ ออกบ้านช่องใต้ หลังจากหลีกกับ ห้าห้าสาม นะ มีสะพานน้อยๆตรงนั้นด้วยนะ